รวม สิบ มือถือน่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมโดยมอริอัพกันอีกเช่นเคยนะฮะ และวันนี้ครับเราจะมาแนะนำเลยครับ สิบ มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนมกราคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะฮะ โดยในเดือนแรกของปีนี้ครับจะมีรุ่นไหนกันบ้างเอาเป็นว่าไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลย let's go
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปชมคลิปวิดีโอนี้ครับขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์ครับจัดทำขึ้นมาด้วยความที่อยากจะนำเสนอกับทุกๆคนจริงๆซึ่งถ้าทุกคนอยากจะสนับสนุนช่องเราครับตอนนี้เราเปิดร้านใหม่ครับ ซี ที Shop เบื่อกันหรือยังครับที่เราต้องพกสายชาร์จหัวชาร์จและแบตเตอรี่สำรองไปพร้อมกันจะดีกว่าไหมครับถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้เนี่ยรวมกันในเครื่องเดียวกับตัว Remax อาร์ พี พี ยี่สิบ แบตเตอรี่สำรองที่เป็นมากกว่าแบตเตอรี่สำรองที่เป็นได้ทั้งหัวชาร์จไว สิบแปด วัตต์ power bank สำรองจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ที่มีสายชาร์จภายในตัวถึง สอง สาย และมีช่องเสียบเพิ่มอีก สอง ช่อง รวมกันเป็นชาร์จพร้อมกัน สี่ ช่องเลยทีเดียว และตอนนี้ต้องยอมรับว่าขาดตลาดมากครับ แต่ว่าทางร้านยังคงมีสินค้าอยู่ และแถมยังมีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีด้วย หากสนใจสินค้าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อสนับสนุนช่องได้เลยครับ
Samsung Galaxy เอ สิบสอง รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว แผงหน้าจอครับเลือกใช้เป็น พี แอล เอส ไอ พี เอส นะครับ ในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio นะครับ พี สามสิบห้า Octa Core ส่วนในด้านของกล้องนะฮะรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกันครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide ห้า ล้านพิกเซล เลนส์ Macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซลนะฮะ ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ สิบสอง ตัวนี้จะมีความจุเดียวเลยนะฮะนั่นก็คือรุ่น แรม สี่ กิกนะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่เปิดตัวและก็วางจำหน่ายในไทยครับตอนนี้จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะถ้าหากว่าใครสนใจนะครับอยากจะได้มือถือเครื่องนี้นะครับสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับและนี่แหละฮะก็คือ Samsung Galaxy เอ สิบสอง Samsung Galaxy เอ ศูนย์สอง เอส รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว แผงหน้าจอครับเลือกใช้เป็น พี แอล เอส นะครับ ไอ พี เอส ในด้านการทำงานครับรุ่นนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon นะครับ สี่ห้าศูนย์ Octa Core ส่วนในด้านของกล้องฮะรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวด้วยกันครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์ มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้าตัว เอ ศูนย์สอง เอส ตัวนี้นะครับก็จะมีความจุเดียวนะฮะก็จะเป็นรุ่นแรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สามพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ และนี่เลยฮะก็คือ Samsung Galaxy A ศูนย์ สอง S Infinix Note แปด ไอ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วแผงหน้าจอครับเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบ Octa Core ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกันครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บวกมาด้วยกับเลนส์ macro สอง ล้าน เลนส์ Depth Sensor สอง ล้าน แล้วก็ เอ ไอ Camera อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าฮะตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ โดยความจุรุ่นนี้ครับก็จะเป็นรุ่นแรม หก กิกนะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วนในด้านของราคานั้นตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าตัว Note แปด ไอ ตัวนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับแปะลิงก์หรือว่าใส่ข้อมูลไว้ใต้ description เลยนะฮะ และนี่เลยครับก็คือ Infinix Note แปด ไอ Xiaomi Mi สิบ ที Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วแผงหน้าจอครับเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ค่า refresh rate เนี่ยจะให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปดหกห้า Octa Core นะครับ ส่วนในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวด้วยกัน ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide สิบสาม ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก ห้า ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะฮะ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์ มาดูกันในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความจุอยู่ทั้งหมด สอง ความจุด้วยกันนะฮะ ความจุแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ส่วนอีกความจุหนึ่งก็จะเป็นรุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Mi สิบ ที Pro ตัวนี้นะครับก็มีวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะฮะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะได้มือถือรุ่นนี้สามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะ และนี่เลยครับก็คือ Xiaomi Mi สิบ ที Pro Huawei Mate สี่สิบ Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดหก นิ้วแผงหน้าจอครับตัวนี้เลือกใช้เป็น โอ แอล อี ดี นะครับค่า refresh rate เนี่ยให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Kirin เก้าพัน ห้าจี Octa Core นะครับซึ่งก็จะเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่จากค่าย Kirin หรือว่า Huawei นั่นแหละฮะส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวด้วยกันครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide อีก ยี่สิบ ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Periscope Telephoto อีก สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับซึ่งก็จะเป็นเลนส์ Leica เนาะส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับส่วนอีกเลนส์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็น ที โอ เอฟ สาม ดี นะครับแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอีก หกสิบหก วัตต์ด้วยนะฮะซึ่งก็น่าจะเป็นชาร์จเร็วที่เร็วที่สุดในไทยนะตอนนี้ก็ว่าได้นะครับมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว Mate สี่สิบ Pro ตัวนี้นะครับความจุมีความจุเดียวเลยนะครับนั่นก็คือรุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ หากว่าใครสนใจอยากจะได้มือถือรุ่นนี้สามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และนี่แหละฮะก็คือ Huawei Mate สี่สิบ Pro Redmi เก้า ที และ Redmi Note เก้า ที ในอันดับนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่เจ้าตัว Redmi เก้า ที รุ่นเล็กของเขากันก่อนเลยนะฮะ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้วแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon หกหกสอง Octa Core ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกันครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์ Macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะฮะ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาสูงถึง หกพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ ส่วนในด้านของราคาครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมี สอง ความจุด้วยกันนะครับ ความจุแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ส่วนอีกความจุหนึ่งก็จะเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ขยับขึ้นมาครับเป็นเจ้าตัว Redmi Note เก้า ที กันดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้วแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ค่า refresh rate เนี่ยให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Dimensity แปดร้อย ยู ห้า จี Octa Core ในด้านของกล้องเองครับ รุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวนะครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล บวกมาด้วยเลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ ส่วนในด้านของราคานั้นเจ้าตัวนี้ก็มีความจุถึง สอง ความจุด้วยกันครับ ความจุแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ ราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ส่วนอีกความจุหนึ่งก็จะเป็นรุ่น แรม สี่ กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยทั้ง สอง รุ่นนี้ครับก็มีวางจำหน่ายแล้วก็เปิดตัวในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่เลยฮะก็คือ Redmi เก้า ที และ Redmi Note เก้า ที ห้า จี realme X เจ็ด Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้วแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น Super AMOLED ค่า refresh rate รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Dimensity หนึ่งพัน Plus นะครับ โดย ซี พี ยู ตัวนี้ครับก็จะเป็น ซี พี ยู ตัวท็อปสุดนะครับจากค่าย MediaTek เลยก็ว่าได้นะฮะ ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกันครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล บวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน เลนส์ Macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอีก หกสิบห้า วัตต์ ซึ่งก็จะเป็น Super Dart Charge จากทาง Realme นั่นเองนะครับ มาดูกันในด้านของราคากันบ้างดีกว่าครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยความจุก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาตอนนี้ครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ โดยราคานี้เนี่ยก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ และนี่เลยฮะก็คือ realme X เจ็ด Pro OPPO Reno ห้า Series ซีรีส์นี้ครับจริงๆเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับแต่ว่าที่ผ่านกสทช แล้วก็เตรียมเปิดตัวในไทยจริงๆเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นนะครับดังนั้นเราจะยกมาทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับนั่นก็คือ OPPO Reno ห้า แล้วก็ Reno ห้า Pro นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคทั้ง สอง รุ่นนี้ควบคู่กันไปเลยนะครับโดยเจ้าตัว Reno ห้า ธรรมดาครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว ส่วน Reno ห้า Pro ครับจะให้มาอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้วนะครับแผงหน้าจอทั้งสองครับเลือกใช้เป็น โอ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับค่า refresh rate เนี่ยให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันด้วย ส่วนในด้านการทำงานครับเจ้าตัว Reno ห้า ธรรมดาครับจะให้มาเป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี Octa Core นะครับในขณะที่เจ้าตัว Reno ห้า Pro ครับจะให้มาเป็น MediaTek Dimensity หนึ่งพัน Plus นะครับในด้านของกล้องครับทั้งคู่เนี่ยจะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวเหมือนกันเลยนะครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลเลนส์ Macro สอง ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซลเหมือนกันเลยนะครับส่วนกล้องหน้าครับทั้งคู่เนี่ยก็จะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันอีกด้วยนะครับในด้านของแบตเตอรี่ครับเจ้าตัว Reno ห้า ธรรมดาจะให้มาอยู่ที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับแต่เจ้าตัว Reno ห้า Pro จะให้มาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับโดยทั้งคู่ครับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับซึ่งก็จะเป็น Super VOOC Flash Charge เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ จากทาง Oppo นั่นเองนะครับมาดูกันในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยราคาที่เราจะนำเสนอเนี่ยจะเป็นราคาที่เปิดตัวในต่างประเทศเนาะโดยรุ่น Reno ห้า ธรรมดาครับจะมี สอง ความจุด้วยกันครับความจุเริ่มต้นจะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทนะครับอีกความจุหนึ่งจะเป็นรุ่น แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทนะครับส่วน Reno ห้า Pro ครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะครับส่วนอีกความจุหนึ่งจะเป็นรุ่น แรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ครับราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทนะฮะอย่างที่บอกไปครับว่าราคานี้จะเป็นราคาที่เปิดตัวในต่างประเทศนะครับโดยจริงๆเนี่ย Oppo จะเปิดตัวเจ้าตัว Reno ห้า แล้วก็ Reno ห้า Pro เนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเปิดตัวแล้วยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนะครับทิ้งรายละเอียดข้อมูลแล้วก็ลิงก์สั่งซื้อเนี่ยไว้ใต้ description เลยนะครับและนี่เลยฮะก็คือ OPPO Reno ห้า Series Xiaomi Mi สิบเอ็ด รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดแปดหนึ่ง นิ้วแผงหน้าจอครับเลือกใช้เป็น AMOLED นะครับค่า refresh rate หน้าจอรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปดแปดแปด นะครับโดย ซี พี ยู ตัวนี้ครับก็ต้องบอกได้เลยว่าน่าจะเป็น ซี พี ยู ที่แรงที่สุดในฝั่ง Android แล้วนะครับณตอนนี้ที่มีอยู่ซึ่งก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Qualcomm เลยนะฮะส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวด้วยกันนะครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสาม ล้านแล้วก็เลนส์ macro อีก ห้า ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะฮะแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก ห้าสิบห้า วัตต์มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด นี้นะครับก็เพิ่งเปิดตัวในต่างประเทศไปนะครับแต่คาดว่าน่าจะเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้นะครับ โดยความจุที่เปิดตัวออกมาจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ความจุด้วยกันนะครับ ความจุแรกเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเก้ ก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และก็รุ่นท็อปสุดครับรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ โดยทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะฮะ คาดการณ์นะครับอีกไม่นานเกินรอครับเจ้าตัว Mi สิบเอ็ด เนี่ยเข้าไทยแน่นอน และนี่เลยครับก็คือ Xiaomi Mi สิบเอ็ด Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series โดยซีรีส์นี้ครับก็จะมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ธรรมดานะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นั่นเองนะครับโดยทั้ง สาม รุ่นนี้รองรับ ห้าจี หมดเลยนะครับโดยในฝั่ง เอส ยี่สิบเอ็ด ธรรมดาครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วนะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus จะให้มาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับจะให้มาอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้ว ทั้ง สาม รุ่นนี้ครับเลือกใช้ panel เป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับค่า refresh rate หน้าจอให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เท่ากันเลย ส่วนในด้านการทำงานครับทั้ง สาม รุ่นนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Exynos นะครับ สองพันหนึ่งร้อย ซึ่งเป็น ซี พี ยู ตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง Samsung เลย มาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับ โดยเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ธรรมดากับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เนี่ยจะมีสเปคกล้องที่เหมือนกันเลยนะครับ โดยกล้องหลังเนี่ยจะให้มาที่ สาม ตัวด้วยกันครับ ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ บวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ telephoto อีก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับจะให้กล้องหลังเนี่ยมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto สิบ ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ periscope อีก สิบ ล้านพิกเซลนะฮะ ในด้านของกล้องหน้าครับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด กับ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus เนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับ นั่นก็คือให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซล ส่วนเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ครับจะให้กล้องหน้ามาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านพิกเซลนะฮะ แบตเตอรี่ครับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด ธรรมดาจะให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ เจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus จะให้มาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็เจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra จะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ โดยทั้ง สาม รุ่นนี้ครับจะแถมมาด้วยกับชาร์จเร็วอีก ยี่สิบห้า วัตต์ทั้ง สาม รุ่นเลย มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มต้นที่เจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด กับตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus นะครับ โดย สอง รุ่นนี้ครับจะมีความจุเหมือนกันเลยนะครับ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหมือนกัน โดยเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับจะให้ราคามาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ส่วนเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus ครับราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ส่วนเจ้าตัวท็อปสุดนะครับอย่างเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ยรุ่นเริ่มต้นนะครับจะเป็นรุ่น แรม สิบสอง กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคาที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับก็จะเป็นราคาที่เปิดให้จองในประเทศไทยได้แล้ววันนี้นะครับ และนี่เลยฮะก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับ สิบ มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จริงๆมันก็มากกว่า สิบ รุ่นนะครับ เพราะว่ายกซีรีส์มาถึง สองสาม ซีรีส์ด้วยกันนะฮะสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบมือถือรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างได้เช่นกันนะครับ ข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับ เนื่องจากว่าคลิปวิดีโอมันจะยาวจนเกินไปนะครับ โดยคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสเปคต่างๆได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม แล้วก็แฟนเพจ ZZT I ZIXZESTER ได้เลยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ ผม Dream m e r l y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อย.